ครับ
โอเคครับ
มีแต่ซุปบักหมี่
จะมา40
27
27โอ้เกือบ คู่ฝั่งนี้ครับ
ทาง
ไม่ไปขี้ฝั่งนู้นฝั่งนี้
ไปหาพยศคุณเจ้า ครับ
NE
ฮะ
ไม่เอาแต่ซุป
ครับ ซุป
เดี๋ยวดูผู้อื่นกัน
ของผมเต็มครับซุปน้ำ
สวัสดีครับ
เต็มพอดีครับพอดีครับ นั่งข้างกันไปเลย
25 พอเรา25 29ดีเอา
29
38
โอ้โหหมายถึงเลย38
ไทยบอไทยบอ
ลองมุมก็ได้มุมอะไรวะ โอ้
ลองมุมลองมุม
เอามุมเลย
ไม้
คือบอกมุมเออคนบ่คนในมุมบ่มา โอ้บ่ต้องมาแต่ขั้นเราบ่เต็ม
ตกยางตกยาง
แม่นเกียยศเนี่ยนางมุมนั่นโอ้ยเพิ่นกินเบิดมือเนี่ยเพิ่นน่ะ
8 3 มา 3
ครับผม เดี๋ยวผมโอนทีเดียวจดไว้ของแน็กเต็ม
มีซุป
ของแน็กเต็ม
โอนนะครับ
โอนเดี๋ยวผมโอน
เอ้าว่าจะเอาอยู่มุมนี่แม่นมันคือบ่มีฝาอยู่มุมป่ะ ถ้าได้มุม
นี่
มุมใส่23
ทางนี้ครับ
กูเกือบตายกับมากูอีกแล้ว27
ใกล้กันอยู่
23 25 27
ซ้ายป่ะ
เปลี่ยนอยู่
ทดลองเสียงไปเนี่ย เทพต้อมเจ้าพ่อโอ้มันนี่ผมถือไม้ไผ่เซลผมไม่จำได้ไหม
สายไหม
ไม่ครับอันนี้ไม่สุด
อันนี้
เอาแค่สาย200
เนี่ยสาย200
39
ฟังตรงขาม
ต้องขาม
แมน
ตรงขามไม้มุม
ตรงขาม
มุม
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 มุมเลย
ต้องมุมตัว
มุมพอดี
ไอ้หนู
39ฝั่งนู้นบ่
39
ครับมุมพอดีเลย
ครับผมก็จับแล้วนะครับได้หมายเลข38นะครับผมไปเบิ่งไม้นะครับผม38อันนี้ฝั่งเลขคู่นะครับ 28 30 32 34 36ครับ38ครับผมเด็กลองมุมครับผมนะครับ เดี๋ยว ไปขนของกันครับผม ผมกับพ่อกันนี้แล้วครับผมกับผมนั่นเองครับวันนี้ก็เดินทางมาบ่อตกปลาครับปลาหวาน Fishing นะครับผมวันนี้ก็เดินทางมาแถวอำเภอมันจานะครับผมจังหวัดขอนแก่นครับวันนี้เป็น
กติกาของเรานะครับ
เหมานะครับผม 800 โลนะครับแล้วมีรางวัลครับวันนี้
กฎเกณฑ์นะครับ ดูท่านใดนะครับท่านใด
ติดตามรับชมครับผมจะเป็นยังไงครับผม
มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับแจ้งได้นะครับแจ้งกรรมการนะครับ
ครับผมก็เป็นสูตรนิลนะครับ1 กิโล หัวเสือแดงเดือด ต้องหลายครับ แล้วก็ผงตับครับ น้ำสอง ครับผม โอเคครับผมพร้อมใช้งาน
ตัวนะครับของทีมงานบ่อนาวี Fishing นะครับ ตัวนี้นะครับดูนะครับตัวนี้ 1.15 นะครับมีสาย500นะครับอ๋อไม่มีสาย500นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนะครับของเสียนัทนะครับ Fishing โปรสกลนครนะครับ หล่อน้ำหนัก 0.88 นะครับส่งบัตรครับขึ้นมานำขันนอกชั่วโมงที่1ครับ ตัวนะครับของพี่เต่านะครับโอ้ตกปลาเต็มปากนะครับ 0.82 นะไม่มีอะไรนะครับ ตัวนะครับของพี่ยศนะครับตัวแทน
เอาชิ้นเกี่ยวอีกตัวนึงให้พี่เล็กเลยนะ ตัวอยู่กับมึงก็ได้นะให้บอล
อีกตัวนะครับของเปียวนะครับตัวแทนบ่อสแกทองมหาสารคาม
โอ้
แห้งดีวะ
มาลูกมาลูกมาลูกไอ้หนู
ผมว่าโอ้ดอกห่วงที่เรียนเรียนคันแข็งแข็งอินเงี้ยเพราะได้งัด
1.03นะครับไม่มีอะไรนะครับ
มึงจะละ
ตัวนะครับของพี่ยศนะครับ ตัวแทนหมูเหนือเมฆนะครับ ของพี่ยศนะครับตุ่มน้ำห้วงครับตัวนี้นะ092ครับน้ำห้วง ดูนะของป๋าไซตัวนี้105นะครับส่งบัตรรับเต็มเข็มนะครับขึ้นมานำ VIP เช้านะครับ เมื่อวานก็ฟาดสาย500ที่ลาวมาจนพวกผมสรุปมาแล้วนะครับ ตัวนะครับคนละ10นะครับ บ่อตกปลาสวนไผ่โพนเงิน 1.1.7ครับส่งบัตรครับขึ้นมานำปลาไซเอกนะครับในขณะนี้นะครับ มัวจะเก็บปลานะช่างปลากันหน่อยนะ ปลาพาไม่ช่างเลยนะเก็บปลาอย่างเดียว การวัด เครื่องดื่มมานะครับพร้อมแล้วนะครับท่านใด หิวน้ำหิวอะไรสั่งได้ที่กรรมการเลยนะครับเดี๋ยวน้องๆเขาไปเสิร์ฟให้นะครับ
โอ้เต็มหัวมาเลยอ้าวใจเย็นครับ
ตัวนั้นของทีมงานซุปเปอร์แม็กนะครับ รอน้ำหนัก
ขึ้นมันก็มิบๆเนาะ
ส่งบัตรไว้ก่อนนะครับ 1.18 ครับอยู่อันดับ2 ปลาไซส์รองนะครับ
เต็มเงี้ยงเดียวนะไอ้หนู มีเกิน
ตัวนะครับของเทพต้อมนะครับ เหยื่อตกปลาและทุ่น NE รอน้ำหนัก ดูนะของเทพต้อมนะครับโอ้โห111นะครับโอ้ติดเอี่ยวไปเลยนะครับตัวนี้ โอ้วันนี้น้องๆชุดนักศึกษามาด้วยเลยนะครับ สั่งน้ำสั่งอะไรได้เลยครับ ดูตัวนี้นะครับของน้องอันนะครับ 0.89 นะครับไม่ทันนะครับ ปลาเราใส่เอกเต็มเอกปลาขนมชั่วโมงที่หนึ่งเราเต็มเข็มไปแล้วนะครับ ตัวนั้นของทีมงานหนุ่มหนองมนนะครับ 0.98 นะครับยังไม่มีอะไรนะครับ
หน้าเมาน้องเขาแน่น่ะ
ไอ้เนี่ย บอกเมียบ่ต้องบ้านบ่มีบอกอยู่
เนี่ยมันโคกหักวัด
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บ่เมียพี่มา
ปะโทรบอกเมียมันฮอดบ่มีบอกอยู่บ่ต้องบ้าน
โคกลังหนึ่ง บ่ลืมไปอัดวิดีโออยู่เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยว อัดวิดีโออยู่ เสียงเขาหมดเดี๋ยวไปตัดก่อน มันสิว่า บักอันนี้คือหาวแท้ เสียภาพโพสต์หมด โอ้ ครับโอ้
เครื่องขวดนี่เพิ่นขายบ่เนาะ
โอ้ยนี่แหละป่าไม่ได้เป็นแบบนี้ล่ะ โอ้ยบ่มีดอก
ไอ้ลงยืนไทยอยู่มันมีแต่ไทยเอายางไว้
ขนาดนี้ทำนี่ไปเล่าสิทำไหนนะ
แน่ ตัวนะครับของนันเนียมนะครับ เหยื่อตกปลาและทุ่นอื่น
ไม่ได้จับมัน
หลอน้ำหนัก
สวยเลยตรงนี้
1.13 นะครับไม่ทันนะครับสาย500เต็มสแกนไปแล้ว
อ้าวโอ้ ไอ้หนู ไปกลับบ้านเราลูก
เข้าเล้าจะเข้าเล้า
เข้าเรา
ตัวนะครับของทีมงานบอลนาวี Fishing นะครับ108ครับส่งบัตรไว้ก่อนนะครับส่งบัตรไว้ก่อนนะครับ
ปลาปีกมันเต็มเข่งตัวนี้
ตัวนะของน้องน็อตนะครับ โอ้โหของน้องน็อตนะครับ 0.89 นะครับโอ้ไม่ทันนะครับตัวนี้นะครับระวังน้ำสวิงกันด้วยนะครับข้างหลังก็ดูด้วยนะครับตัวนะของบ่อตกปลา นะเอกชัยภูมิ น้ำหนัก 0.96 นะครับยังไม่มีอะไรนะครับ ตามมาติดๆนะครับของบ่อตกปลานะเอกชัยภูมินะครับ รอน้ำหนัก ดูนะปลาตัวนี้นะครับ 1.10 นะครับเต็มเข็มแล้วนะครับตัวนี้นะปลาไซส์เอกของเรานะ
โอ้โหโทษครับโทษครับ
ของผมกี่ขวด3 ขวดนะ
หันนี้เลยไปหันนี้ไปหันนี้นู่น
ตัวนะครับของนันเนมนะครับ
หนึ่ง
ตกปลาและทุ่นเอ็นอี
โอ้งามแต่ตัวนี้แม่
อ๋อโดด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 อีกโดดอีก
คือมาตายซ้ำยังมีซองอยู่ด้วยโอ้โห1 2
1.22ครับไม่ทันนะครับ กำกึ่งกึ่งนะครับอีกตัวนะครับของป๋าอำพานะครับสปป.ลาว ตัวนะครับของพี่เบิร์ดนะครับ BY
ลงผมถ่ายรูปไหนวะ
ตัวนี้จดไว้ก่อนนะครับ108ครับส่งก่อนครับจดไว้ก่อนนะเอาจดไว้ก่อน
โอ้ดังดีดีว่ะ พี่ถ่ายรูปให้เขาพระเจ้าตามติดเลย
นะครับ
ถ่ายรูปตรงนั้นดิ
ถ่ายรูปส่งไอ้เมียเจ้ามึง ลองเยี่ยมด้วย ลองเยี่ยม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 
โอ้ยคุณการชั่วโมงต่อไปนะพี่ตัวนี้นะครับ ดูไม่ดีนะครับ อีกตัวนะครับของทีมงานเล่ร่อนบรรจานะครับ ดูตัวนี้นะของเล่ร่อนนะ111อีกแล้วนะติดเดียวนะ อีกตัวนะของทีเกมนะซุปเปอร์แม็กนะ ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ080
โอ้ยกินครับ
ตัวนะของทีมงานหนุ่มน้ำมนต์นะแต่93อีกหรือเปล่านะ ทีมงานหนุ่มน้ำมนต์นะครับตัวนี้ ดูนะโอ้หนุ่มน้ำมนต์นะไม่ทันนะ1.04นะครับมีทีเราได้1.05นะครับ
โอ้ โทษครับโทษครับ
ตัวนะของน้องเน็กกี้นะครับ
เอาอะไรแต่สั่งโอ้ทางนี้โอ้ทางป่าโดน
เหยื่อตกปลาและชุด NE
90
90ตัวนี้
90
แชมป์ปลารวมหลายสนามนะครับคนนี้นะครับ
หน่อย เฮ้ยโอ้
081นะครับ ตัวนะของน้องเนมนะครับ รอน้ำหนัก ดูนะของน้องเนมนะครับ 0.91 นะติดเอี่ยวไปเลยนะครับ
โอ้ สิหมดเวลาแล้ว
ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับอีกตัวนะของพี่ยศนะครับ
พิเศษซุปเปอร์ไฮเวย์ โอ้
เวลาไม่ถึง ประมาณ2 นาทีนะครับ ทุกตัวเป็นปลารอช่างเลยนะครับ นอกชั่วโมงนี้นะครับปลาทุกตัวเป็นปลารอช่างเลยนะครับไม่ต้องรีบครับไม่ต้องครับ ผู้นำอยู่ในขณะนี้นะครับอยู่ที่พี่เบิร์ดนะครับเดี๋ยวตกปลาปีวายนะครับ เหลือเวลาไม่ถึง2 นาทีนะครับ มาเลยมาเลยครับมาเลย ต้นพลังเขียว
ไปสร้างก่อน
1.12ครับยังไม่มีนะ
ไข่มดแดงห้ามใช้
โทษนะครับโทษนะครับ
ของนี้เป็นรอช่างเลยนะครับ สมบัติฟาร์มเป็นรอช่างเลยนะครับ
มักไม่ตีปลาน้อย
โอ้
ของน้องเนมนะครับ รอน้ำหนัก 0.95 นะครับ10 ชั่วโมงต่อไปนะครับ อีกตัวของน็อตตี้นะครับ
ตกอีกแล้ว
ตกแล้ว
นะครับของทีมงานสมบัติฟาร์มครับ ตอนนี้เปิดสกอร์ไว้ก่อนนะครับ 0.89 นะครับ รอบชั่วโมงนี้นะครับเล่นปลาที่พิกัด 0.95 นะครับ ของจริงนะครับของจริงเลยนะ เดี๋ยวนะของพี่ยศนะครับ
ยังวะ ไหลคือเกี้ยวตอง
ดูนะของพี่ยศนะครับตัวนี้นะครับ 0.94 นะครับส่งปากแฮปปี้นะครับของรอบชั่วโมงที่2นะครับ
เจ็บต้อมมา เว้ย <laughs> เกือบ พื้นก็ลื่น
ป่าหัวบัว ตัวนะของทีมงานหนุ่มน้องมนต์นะครับ ทีมงานหนุ่มน้องมนต์รอน้ำหนักดูนะของหนุ่มน้องมนต์แวบๆ 1.21 ครับโอ้โหติดเดี่ยวนะครับ ตัวนะของทีมงานสมบัติฟาร์ม
โอ้ ไปน้ำไหน สาม
โอ้โห 1.00 นะชั่วโมงต่อไปนะครับตัวนี้จำดีๆนะครับ
ข้างนะพี่มึกผมมีน้ำใจว่ะ
เหยื่อตกปลาและทุ่น
โอ้สิมันไหลคักไหลเนี่ยเด้สองตัว
ของน็อตตี้ตัวนี้ดูครับของน็อตตี้ตัวนี้
โอ้โห
1.20 นะครับส่งบัตรครับ
ไหลคักไหลเดียวโอ้
ขึ้นมาปลาไฟหลอก
เอ๊ะ มันไหลมันไหลมันไหล ไหลกว่าแล้วเนาะ เว้ย
ของป๋าอัมพา 1.06 ครับติดเดี่ยวนะ
หมดพอดีครับ10 กว่าอยู่นะครับ แต่ช่างขาดครับผม